ชมพู่ อารยาเซอร์ไพรส์วันเกิดป้าเจี๊ยบ พี่เลี้ยงที่คอยดูแลลูกๆทั้งสามคน ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นครอบครัวที่หลายๆคนนั้นติดตามมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของชมพู่ อารยาและน็อตวิศรุตซึ่งหลังจากแต่งงานเนี่ยชมพู่และน็อตก็มีทายาทด้วยกันแล้วถึงสามคนได้แก่น้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่านอกเหนือจากแฟนคลับของคุณแม่แล้วเนี่ยเหล่าบรรดาพี่ป้าน้าอาเนี่ยก็เทใจให้ลูกๆทั้งสามคนของคุณแม่ชมพู่ อารยากันเพียบเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าถ้าคุณแม่หายไปไม่มาอัปเดตภาพลูกๆให้ได้เห็นเนี่ยก็มีชาวเน็ตเข้าไปทวงถามเฝ้ารอดูทุกวัน และด้านคุณแม่ลูกสามชมพู่ อารยาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีพี่เลี้ยงแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่กับลูกตลอดและก็จะได้เห็นภาพของชมพู่ อารยานั้นกระเตงลูกๆไปทำงานตั้งแต่น้องแอบิเกลเพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนซึ่งทางด้านชมพู่นั้นก็ได้พาไปทำงานด้วยโดยมีพี่เลี้ยงอย่างป้าเจี๊ยบไปด้วยเสมอ และล่าสุดทางด้านชมพู่ อารยานั้นก็ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงที่คอยดูแลลูกๆทั้งสามคนเป็นอย่างดีโดยงานนี้ทางด้านพี่สายฟ้าพี่พายุนั้นก็คอยให้ความร่วมมือกับคุณแม่เป็นอย่างดีเรียกได้ว่าอบอุ่นมากๆกันเลยทีเดียวค่ะและงานนี้แม่ชมของเราเนี่ยก็ได้ใจไปเต็มๆเลยล่ะค่ะกับการเห็นความสำคัญของป้าเจี๊ยบ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ